ฮีโร่ตัวจริง พระเอกดังและครอบครัวนี้ช่วยคนเยอะมาก แค่ไม่เคยถ่ายลง เป็นพระเอกขวัญใจสาวๆหลายคนอย่างแน็กชาลี โดยเราจะเห็นผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆ หากใครเคยฟังสัมภาษณ์ หนุ่มแน็กเคยบอกว่าเป็นคนที่ทำงานใช้เงินหมด ล่าสุดเนี่ยก็ได้เปิดใจพูดถึงเรื่องที่หลายคนไม่รู้ ผ่านไลฟ์สดบอกว่าผมพูดตรงๆเลยละกันว่าผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร หลายคนมองว่าผมไร้สาระ จริงๆเนี่ยผมวางแผนนะไม่ต้องทำอะไรจนแก่ก็ได้ แต่ผมไม่ได้ออกมาพูด ผมช่วยเหลือคนมาเยอะมาก แต่ไม่เคยถ่ายมาลง เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราช่วยเนี่ยเขาเต็มใจให้เอาหน้าเขาเนี่ยมาลงหรือเปล่า แต่ใจผมได้เนี่ยก็เลยแบบไม่ได้ต้องการช่วยเหลือใครเพื่อเอามาลงอ่ะ แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะสร้างภาพบ้าง ทำเป็นรายการโดยใช้เงินของตัวเองจริงๆ ช่วยหมาแล้วก็ช่วยคนที่ลำบากจริงๆ ให้แบบถึงที่จริงๆ หมาที่มันผอมจนต้องกินกันเองเนี่ย เด็กที่อยู่บนดอยที่ความช่วยเหลือเข้าไม่ถึง หรือวัดที่ผมเคยไปอยู่เนี่ยลึกมาก แทบไม่มีคนไปถวาย ผมชอบไปในที่แบบนั้นจริงๆ แต่ผมเนี่ยจะไม่ได้ทำให้ใครดูน่าสงสารนะครับ ผมจะไม่ให้เขาร้องไห้ออกมาในกล้องของผม ถ้าเขาร้องเนี่ยผมจะบอกว่าหยุดร้องเดี๋ยวนี้ วันนี้ผมมาเพื่อให้คุณมีความสุข ผมจะไม่สร้างภาพด้วยการที่ให้ใครเนี่ยมาน้ำตาไหล แล้วก็ต้องเอาภาพพวกนั้นออกมา ผมจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด